สวัสดีพี่น้อง FC อีกครั้งนะคะเพื่อนๆจ๋าคราวนี้ก็จะมาเจอกับอีกคลิป 5 ลาวนะคะเพื่อนจ๋าใน 5 ลาวของเรานะคะ ประจำวันที่ 3 จะมาสรุปวันที่ 3 ก่อนไปสรุปนะคะพี่ใจก็ต้องมีคำเตือนทุกครั้งคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้องจ๋า โอเคนะคะ เราก็จะมาสรุปกันเลยนะคะคำของลาวสตาร์นะคะเพื่อนจ๋าลาวสตาร์ผลที่ออกนะคะ3ตัวบน925ล่าง77นะคะ25นะคะ25พี่ใจอยู่ในตารางนะ925 925มา3ตัว นะคะแล้วก็ได้วิ่งรูดนะคะเด่นวิ่งรูดเนาะ นะคะเพื่อนๆจ๋า25นะ3ตัวตารางนะคะ77มานะคะเพื่อนเลขเบิ้ลเลขเด่นชุดรวมนะคะ77นะคะเพื่อน แล้วก็รอบสามัคคีนะคะรอบสามัคคีผลที่ออก56085นะคะเพื่อนจ๋า6มานะคะเพื่อนจ๋า วิ่งรูดนะ60นะในชุดรวมเด่นก็มีนะคะเพื่อน นี่เห็นไหมพี่ใจบอกให้ดูด้วยนะให้ดูเปรียบเทียบดูเวลา เลขฝาแฝดกับเลขเด่นถ้ามันมีนะคะเพื่อน นะคะ560ก็60มีแต่ว่าในตารางมีแค่6กับ5นะคะ85ค่ะเพื่อนจะ85 85ก็มาในเด่นวิ่งรูดด้วยนะคะแล้วก็มาในตัว ชุดรวมเหมือนกันนะคะ6085นะ สำหรับลาว VIP นะคะลาว VIP ผลออก58538นะคะเพื่อนๆจ๋า58 58มีไหม85อ่ะ ตัวกลับนะคะมาอีกนี่มี85แล้วก็58นะเพื่อนๆนะ58นะคะแล้วก็มาในตัวเด่นรูดนะคะ2เด้งเลย3ก็มาเลขพี่น้องเห็นไหมคะ นะ มา3เด้งเลยนะคะ1 2 3นะคะถ้าใครจับตัวนี้รูดนะได้3เด้งนะ ต่อไป สามัคคี VIP ค่ะเพื่อนๆจะสามัคคี VIP ผลที่ออก531 531 45นะคะ31มีไหม45มีไหม4ก็จะเป็นตัวนี้นะเพื่อนๆเพราะว่าพี่ใจไม่ได้เขียนทุกทีพี่ใจจะเขียนนี่พี่ใจไม่ได้เขียนให้นะคะเพื่อนๆจ๋าก็มาใน4เห็นไหม4สำหรับพี่น้อง ขอโทษขออภัยค่ะ นะคะมา4 5เนาะเลขพี่น้องนะคะในตารางก็มานะคะ ตารางนะ ตารางแล้วก็วิ่งลูดนะคะเพื่อนๆ31 531ก็ในตาราง531นะคะตารางเนาะ ต่อไปลาว VIP สตาร์ VIP นะคะเพื่อนจากสตาร์ VIP ก็ จะมาที่ เดี๋ยวนะคะเพื่อนขอโทษขออภัยนะคะ ขอโทษขออภัยพี่น้องจากสำหรับสตาร์ VIP นะคะ ผลที่ออก24691นะคะ มาตัวเลขพี่น้องอีกแล้วนะคะเพื่อนจะ4664นะคะเพื่อนมาในชุดรวมด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า มาในตัวกลับเนาะ4664นะคะ246ในตารางก็มีนะคะตาราง3ตัว พี่ใจบอกว่าในตารางนี้พี่ใจจะจับตัวเด่นไปไว้นะคะเพื่อนจ๋า แล้วก็91นะคะ91ก็ 91ก็จะเป็นตัวอันนี้นะเพื่อนๆนี่ตัวนี้นะคะพี่ใจบอกว่าพี่ใจไม่เขียนให้นะเนี่ยมันก็จะเป็นตัวนี้นะคะเพื่อน ก็ถ้าใครอยากหยิบ9ไปนะคะพี่ใจบอกแล้วว่าถ้าเอาอันไหนก็เอาอันนึงไปด้วย นะคะ ก็เข้าตัวนี้นะคะ91ก็ในตารางอีกนะคะเพื่อนจ๋า โอเค เราไปต่อของวันที่4กันเลยนะคะ วันที่4นะคะพี่เจก็ให้เด่นอยู่ที่2 3 4นะคะ3กับ8นะคะเพื่อน อย่าลืมนะ4กับ7นะคะเข้ามาคู่กันได้นะคะ แล้วก็ พี่ใจก็วางให้นะคะตัวเด่นเนาะวางให้แล้วก็เจาะให้เพื่อนๆไม่ชอบพี่ใจเจาะนะคะ ก็สามารถหยิบจับได้พี่ใจก็ลืมวางเลขเบิ้ลให้ด้วยนะคะ3 3นะคะอันนี้ก็จะเป็น8เนาะก็จะมี8 8ด้วย นะคะ4 4 4กับ7นะคะก็จะเป็น7 7ด้วยนะคะเลขเบิ้ลนะคะ ก็สำหรับตัวเจาะนะคะเพื่อน เพื่อนๆชื่นชอบตัวไหนก็หยิบจับเอานะคะไม่ชอบก็หยิบจับเองได้นะคะแล้วก็ในตารางนะคะหยิบจับ3ตัวได้นะคะ แล้วก็สำหรับแยกเด่นวิ่งรูดนะคะ เน้นรูดนะพี่ใจจะเน้นอย่างนี้พี่ใจจะรูดนะคะเพื่อนขนาดตัวเองทำหวยนะพี่ใจจะไม่ค่อยเจาะ บางทีจะเจาะไม่โดนนะคะเพื่อนจะเสียดายถ้าตัวเด่นมาเนาะ เนี่ยลาสตาร์พี่ใจก็ให้เด่นที่9กับ8นะคะถ้าใครจะยึดแต่อันบนก็ได้นะคะอันนี้พี่ใจก็เขียนไว้ให้เพื่อนว่าจะจับคู่นะคะจับคู่ได้แล้วก็ เป็น เขาจะมาประจำไงที่พี่ใจพูดพี่ใจถึงไม่ปล่อยออกไปพี่ใจถึงเขียนติดห้อยไว้นะคะ สามารถจะเอาจับคู่ได้นะคะเพื่อน ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปอีกหนึ่งคลิปนะคะ ก่อนออกไปก็เหมือนเดิมค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อนจ๋าขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมีโชคมีลาภพี่ใจตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ